เอาละครับตอนนี้อยู่ที่ 16-19 ทางด้านพิษณุโลกได้เสิร์ฟ นะครับ 16-19 เอาเสิร์ฟไปรับได้ดิวานอนอลงกรราวกลางแม่ เปลี่ยนจากฟาดเป็นหยอดลูกนี้ครับ หยอดด้วยหน้าเท้า ขึ้นโพเดียมแล้วครับ วานรพิฆาตขึ้นโพเดียมแล้ว หลังจากไล่ตามมานะครับโดนทางด้านพิษณุโลกนำมาตั้งแต่ 11-7 นะครับ ไม่นึกเลยว่าทางด้านวานรจะ แซงนำขึ้นมาจนมาขึ้นแท่นโพเดียมเรียบร้อยแล้ว 20-16 อ้าวจะได้ดูละครเรื่องยาวเกาหลี ยาวหรือไม่ดูยังได้อยู่โอ้ยอ้าวยังได้ครับไม่สำเร็จครับ แม่เก็บแต้มสุดท้ายในเซตที่2ได้ไม่สำเร็จครับวานรพิฆาตเจ้าบ้าน อ้าวยืดอายุต่อให้ทางด้าน นะครับสิงห์ไก่ชนพิษณุโลกครับ ในเซตที่2ของคู่ที่2ครับเซตแรกพิษณุโลกเสียให้ทางด้านเจ้าบ้านนะครับโดยเจ้าบ้านชนะดิว 22-20 มาแล้วตอนนี้อยู่ที่ 20-17 เอาเก็บแต้มสุดท้ายได้ไหมว่าไงว่าไงยังได้อยู่เอาข้ามไปอารมณ์กรราวกลางว่าโอ้ย เอาละครับเรียบร้อยแล้วเห็นว่าทางด้านพิษณุโลกสิงห์ไก่ชนอันดับที่1ของตารางกับวานรพิฆาตอันดับ5ของตารางนะครับมาแบ่งแต้ม1-1ทีมกับเจ้าบ้านพิษณุโลกครับ เห็นไหมล่ะครับ ตามการวิเคราะห์เกมของทางด้าน นะครับเพจสยามตะกร้อสยามว่าทางด้านวานรพิฆาตก็มุ่งมั่นตั้งใจต้องเก็บ2แต้มให้ได้ขณะที่ทางด้านพิษณุโลกทีมเยือนนะครับเขาก็มีนะครับมาตรฐานมีฝีมือก็จบเกมอยู่ที่แบ่งแต้มกันนะครับแบ่งนะครับแต้มกันจริงๆตามการวิเคราะห์ของทางด้าน เพจนะครับตะกร้อสยามจริงครับแบ่งกันคนละหนึ่งครับ แม่เห็นไหมครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับ นี่คือรังของวานรพิฆาต นะครับนี่คือกลุ่ม hardcore ที่หลายคนบอกว่า นะครับเป็น นะครับกองเชียร์อีกคนหนึ่งเป็นผู้เล่นคนที่4ว่างั้นเถอะ นะครับเอาขอบพระคุณมากๆนะครับ